อรุณรุ่งแห่งยุคสมัยใหม่ ได้นำพาความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาให้เราอย่างไม่เคยมีมาก่อน ชีวิตในยุคดิจิทัลเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย รวดเร็ว และเชื่อมโยงถึงกันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ในขณะเดียวกัน แสงสว่างจ้าของหน้าจอ และกระแสข้อมูลที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ก็ได้สร้างเงาของความเครียด ความวิตกกังวล และความรู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นในจิตใจของผู้คนอย่างเราไม่เคยประสบมาก่อน โลกออนไลน์ที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงเราเข้าหากัน กลับทำให้เราห่างเหินจากตัวตนภายในและธรรมชาติที่แท้จริง เราถูกกระตุ้นให้เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น แสวงหาการยอมรับจากภายนอก และจมดิ่งลงในวังวนของข้อมูลที่ไร้ที่สิ้นสุด นี่คือความท้าทายครั้งใหม่ที่มนุษย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องเผชิญและรับมือให้ได้ ซึ่งในท่ามกลางความสับสนอลหม่านนี้ คำสอนอันอมตะของพระพุทธองค์เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว กลับฉายแสงนำทางให้เราสามารถค้นพบหนทางแห่งความสงบภายใน และดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัลอย่างรู้เท่าทันและเปี่ยมด้วยปัญญา หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรมหรือความเชื่อเท่านั้น หากแต่เป็นแผนที่ชีวิตที่ใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เราต้องรับมือกับความผันผวนและความกดดันจากโลกดิจิทัล หลักธรรมพื้นฐานที่เราสามารถนำมาปรับใช้เพื่อคลี่คลายความเครียดและความกังวลในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น คืออริยสัจสี่ อันประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเข้าถึงความจริงของชีวิต และหนทางแห่งการดับทุกข์โดยแท้ พระพุทธองค์ทรงค้นพบสัจธรรมนี้ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตรัสรู้ถึงธรรมชาติของการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง อันเป็นที่มาของความทุกข์ทั้งปวง และได้ทรงชี้หนทางแห่งการพ้นทุกข์ไว้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทุกข์ในอริยสัจข้อแรกนั้น ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกายหรือความโศกเศร้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความไม่พอใจ ความไม่สบายใจ ความคับข้องใจ ความเครียด และความกังวลต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคดิจิทัลนี้ ความทุกข์รูปแบบใหม่ๆ ได้ปรากฏขึ้นอย่างมากมาย อาทิ ความเครียดจากการเสพข้อมูลมากเกินไปจนรู้สึกสมองล้า หรือที่เรียกว่า information overload ความวิตกกังวลจากการเปรียบเทียบตนเองกับชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบของผู้อื่นบนโลกโซเชียลมีเดีย ซึ่งมักเป็นเพียงภาพที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้วเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีภาวะ เอฟ โอ เอ็ม โอ หรือ Fear of Missing Out ความกลัวที่จะตกข่าว ตกกระแส ทำให้เราต้องคอยตรวจสอบโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลา และความรู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมากบนโลกออนไลน์ก็ตาม ความไม่แน่นอนของกระแสสังคมดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก็นำมาซึ่งความไม่มั่นคงทางอารมณ์และจิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลักธรรมในข้อที่ สอง คือ สมุทัย หมายถึงเหตุแห่งทุกข์ หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ต่างๆ เหล่านั้นขึ้นมา ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสอนว่าสาเหตุหลักคือ ตัณหา ความทะยานอยาก ความติดข้องในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากไม่เป็น หรือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ในบริบทของยุคดิจิทัลนั้น ตัณหาเหล่านี้ได้แสดงออกในหลายรูปแบบ เช่น ความอยากได้ยอดไลค์ยอดผู้ติดตาม ความอยากให้ผู้อื่นชื่นชมและยอมรับ ความอยากที่จะเป็นที่หนึ่งในทุกๆ ด้านที่ปรากฏบนโลกออนไลน์ หรือแม้แต่ความอยากที่จะหลีกหนีจากความรู้สึกไม่สบายใจด้วยการจมดิ่งลงในโลกเสมือนจริง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัณหาที่คอยผลักดันให้เราแสวงหาความสุขจากภายนอก โดยละเลยการสำรวจและทำความเข้าใจความรู้สึกภายในของตนเองอย่างแท้จริง ซึ่งนำไปสู่ความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด เพราะความสุขที่ได้จากการเติมเต็มตัณหาเหล่านั้น มักเป็นเพียงความสุขชั่วคราว ไม่ยั่งยืน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามปรารถนา ความทุกข์ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นิโรธ คือการดับทุกข์ หรือการบรรลุถึงสภาวะที่ไร้ทุกข์โดยสิ้นเชิง ซึ่งพระพุทธองค์ทรงชี้ว่าการดับทุกข์นั้นเกิดขึ้นได้ด้วยการดับตัณหา ดับความทะยานอยาก และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ในยุคดิจิทัลนี้ การดับทุกข์ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธหรือหลีกหนีจากเทคโนโลยีโดยสิ้นเชิง แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับเทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน มีสติ ไม่ตกเป็นทาสของมัน และไม่ให้มันมาควบคุมจิตใจของเรา การที่เราจะบรรลุถึงสภาวะแห่งนิโรธได้นั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนตามหลักธรรมในข้อที่ สี่ นั่นคือมรรคหรืออริยมรรคมีองค์ แปด ซึ่งเป็นหนทางอันประเสริฐที่นำไปสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริง อันประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ
แต่ละองค์ประกอบของมรรคล้วนมีความสำคัญและสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก ในการนำเราไปสู่ความสงบภายใน และอิสระจากความเครียด ความกังวลในยุคดิจิทัลนี้ การประยุกต์ใช้หลักอริยมรรคมีองค์ แปด ในชีวิตประจำวันยุคดิจิทัลนั้น เริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ ซึ่งคือความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยอคติหรือความหลงผิด ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลมาไม่หยุดหย่อน การมีสัมมาทิฏฐิจึงเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยม ช่วยให้เรามองเห็นว่าสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์นั้น ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมดาของมัน เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง การเข้าใจว่าโพสต์สวยงามที่เห็นบนโซเชียลมีเดียเป็นเพียงภาพเสี้ยวหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมด และมักถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้ว จะช่วยลดความรู้สึกเปรียบเทียบ และความอยากมีอยากเป็นลงได้ ส่วนสัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ คือการตั้งเจตนาที่ดีงาม ไม่คิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น รวมถึงการดำริที่จะออกจากกาม อันหมายถึงการลดความติดข้องในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ ที่มักถูกนำเสนออย่างเย้ายวนในโลกดิจิทัล การที่เราดำริที่จะลดการเสพติดหน้าจอ ลดความอยากที่จะตรวจสอบการแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลา นั่นคือการฝึกสัมมาสังกัปปะในชีวิตยุคปัจจุบันแล้ว และสัมมาวาจา หรือวาจาชอบ คือการพูดจาสุภาพ จริงใจ มีประโยชน์ ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย และไม่เพ้อเจ้อ ซึ่งในโลกออนไลน์นี้ การพิมพ์ข้อความ การคอมเมนต์ การส่งอีเมล หรือการมีส่วนร่วมในห้องสนทนาต่างๆ ก็จัดเป็นวาจาเช่นกัน การมีสติก่อนพิมพ์ข้อความ คิดใคร่ครวญว่าสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารออกไปนั้นสร้างสรรค์หรือไม่ ก่อให้เกิดประโยชน์หรือโทษแก่ผู้อื่นหรือเปล่า คือการฝึกสัมมาวาจาในยุคดิจิทัล และสัมมากัมมันตะ หรือการกระทำชอบ หมายถึงการเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม ซึ่งในทางปฏิบัติกับโลกดิจิทัลนี้ อาจตีความได้ถึงการไม่กระทำการใด ๆ ที่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นทางออนไลน์ เช่น การไม่แชร์ข่าวปลอม การไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หรือการไม่แสวงหาผลประโยชน์จากการหลอกลวงผู้อื่นในโลกไซเบอร์ สัมมาอาชีวะ หรือการเลี้ยงชีพชอบ คือการประกอบอาชีพสุจริต ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ในบริบทของยุคดิจิทัล เราอาจพิจารณาถึงการใช้ทักษะทางดิจิทัล ในการสร้างสรรค์งานที่เป็นประโยชน์ ไม่สร้างความเสียหาย หรือหลอกลวงผู้อื่น รวมถึงการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี กับการใช้ชีวิตส่วนตัวให้เหมาะสม และสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ คือความเพียรพยายามที่จะละอกุศลธรรม สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในใจ และสร้างกุศลธรรม สิ่งดีให้เกิดขึ้น ในยุคดิจิทัลนี้ เราสามารถนำมาใช้ในการพากเพียรลดเวลาการใช้หน้าจอที่ไม่จำเป็น ลดการเสพติดโซเชียลมีเดีย หันมาฝึกสมาธิเจริญสติให้มากขึ้น และพยายามพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นแทน การวางแผนการใช้เวลาอย่างมีสติ และทำตามแผนนั้นอย่างสม่ำเสมอ เป็นตัวอย่างของสัมมาวายามะที่ดีเยี่ยม ส่วนสัมมาสติ หรือความระลึกชอบ คือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม จะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอน จะพูด จะคิด จะฟังเพลง หรือจะใช้โทรศัพท์มือถือ ก็ให้รู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ มีความรู้สึกอย่างไร โดยไม่เข้าไปตัดสินหรือยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น การฝึกสติในการใช้เทคโนโลยีหมายถึง การรู้ตัวอยู่เสมอขณะที่เรากำลังเลื่อนหน้าจอ กำลังอ่านข่าว กำลังตอบข้อความ กำลังเล่นเกม สังเกตดูว่าจิตใจของเรากำลังเกิดความรู้สึกอะไรอยู่ เช่น ความอยาก ความเบื่อ ความโกรธ ความสุข ความทุกข์ และปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่เข้าไปปรุงแต่งหรือยึดติดกับมัน การฝึกสติจะช่วยให้เราเห็นกระบวนการคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นของโลกดิจิทัลได้อย่างชัดเจน และสัมมาสมาธิ หรือความตั้งใจมั่นชอบ คือการฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่น มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว โดยเฉพาะการฝึกสมาธิภาวนาจะช่วยให้จิตใจของเรามีความเข้มแข็ง มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งเร้าจากภายนอกได้ง่าย เมื่อจิตใจสงบ เราจะสามารถมองเห็นปัญหาต่างๆ ในโลกดิจิทัลได้อย่างชัดเจน และมีปัญญาในการเลือกทางออกที่เหมาะสมที่สุด หลักธรรมสำคัญอีกประการหนึ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดีคือ ไตรลักษณ์ อันประกอบด้วย อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา โพสต์ที่ได้รับยอดไลค์ถล่มทลายในวันนี้อาจถูกลืมเลือนไปในวันพรุ่งนี้ เทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว ความเข้าใจในอนิจจังจะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความสำเร็จชั่วคราวบนโลกออนไลน์ ไม่เสียใจกับความล้มเหลวเล็กๆ น้อยๆ และไม่กังวลกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจควบคุมได้
ทุกขังคือความทุกข์หรือความไม่สมบูรณ์ของสรรพสิ่ง การที่เราพยายามแสวงหาความสุขที่ยั่งยืนจากโลกดิจิทัลนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะโลกดิจิทัลนั้นมีแต่ความไม่สมบูรณ์และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยให้เราลดความคาดหวังและหาความสุขจากภายในตนเองได้ และอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของใคร การที่เราเห็นผู้คนนำเสนอภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดีย จนเกิดความรู้สึกว่าตนเองด้อยค่า การเข้าใจหลักอนัตตาจะช่วยให้เราตระหนักว่าภาพลักษณ์เหล่านั้นเป็นเพียงภาพชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของบุคคลนั้น และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเอง เราไม่ต้องพยายามเป็นใครอื่นนอกจากตัวเราเอง การปลดปล่อยตนเองจากความยึดมั่นในอัตตาที่ถูกสร้างขึ้นจากโลกออนไลน์ จะนำมาซึ่งอิสรภาพทางใจอันแท้จริง และสุดท้ายคือ เมตตา คือความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข การฝึกเมตตาภาวนาต่อตนเองและผู้อื่น จะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความเกลียดชัง ความอคติ และความรุนแรงในโลกออนไลน์ได้อย่างมีสติ และมีใจที่เข้มแข็ง เราสามารถส่งความปรารถนาดีไปให้ผู้ที่แสดงความคิดเห็นในทางลบ หรือแม้แต่ผู้ที่สร้างความทุกข์ใจให้แก่เรา เพราะเรารู้ว่าพวกเขาก็คงกำลังเผชิญกับความทุกข์ในแบบของตนเองเช่นกัน การฝึกเมตตาจะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างพื้นที่ทางใจที่สงบและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในโลกดิจิทัลได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เราลองพิจารณาเรื่องราวสมมุติเหล่านี้ เป็นตัวอย่างจริงของการประยุกต์ใช้หลักธรรมในยุคดิจิทัล เรื่องราวแรกเป็นของน้องแพรวา นักศึกษาสาวที่จมอยู่กับความกังวลจากการเปรียบเทียบชีวิตกับเพื่อนๆในโซเชียลมีเดีย เธอรู้สึกว่าทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่าเธอ ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้กินอาหารหรูหรา หรือประสบความสำเร็จในด้านการเรียน เธอคอยเลื่อนฟีดข่าวอยู่ตลอดเวลา และทุกครั้งที่เห็นโพสต์เหล่านั้น เธอก็จะรู้สึกหดหู่และไม่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ เธอยังมีความเครียดจากการต้องค้นคว้าข้อมูลมากมายมหาศาล เพื่อทำรายงานและโปรเจกต์ต่างๆ จนรู้สึกสมองล้าและนอนไม่หลับหลายคืน เธอนำความทุกข์เหล่านี้ไปปรึกษาอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนวิชาพุทธธรรม อาจารย์รับฟังอย่างเข้าใจ และชี้ให้เธอเห็นถึงหลักอนิจจัง และความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง อาจารย์อธิบายว่าภาพที่ปรากฏบนโซเชียลมีเดียนั้น เป็นเพียงภาพเสี้ยวหนึ่งที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้ว เพื่อแสดงด้านที่สวยงามของชีวิตเท่านั้น และมันก็ไม่จีรังยั่งยืน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปอย่างรวดเร็ว น้องแพรวาเริ่มทำความเข้าใจหลักธรรมข้อนี้ และพยายามใช้สัมมาสติในการรับรู้ความรู้สึกของตนเองทุกครั้งที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอตั้งสติก่อนเลื่อนฟีด และตั้งคำถามกับตัวเองว่า การกระทำนี้กำลังสร้างประโยชน์หรือโทษให้กับจิตใจของเธอ เธอเริ่มจำกัดเวลาการเล่นโซเชียลมีเดียให้น้อยลง หันมาใช้เวลาอ่านหนังสือที่สนใจ หรือทำกิจกรรมสร้างสรรค์อื่น ๆ แทน เมื่อจิตใจเธอเริ่มสงบ เธอจึงสามารถใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าข้อมูลเพื่อการเรียนได้อย่างมีสติมากขึ้น เธอเลือกที่จะรับข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ ไม่จมดิ่งไปกับข้อมูลที่ไม่จำเป็น เธอให้ความสำคัญกับการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การยอมรับตนเองและพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ใช่การพยายามเปรียบเทียบหรือเป็นเหมือนใครบนโลกออนไลน์อีกต่อไป เรื่องราวถัดมาเป็นของคุณมานะ พนักงานออฟฟิศที่ต้องเผชิญกับความกดดันจากการทำงานในยุคดิจิทัล เขามีหน้าที่ต้องตอบอีเมลและไลน์ลูกค้าตลอดเวลา แม้กระทั่งหลังเลิกงานหรือในวันหยุดพักผ่อน โทรศัพท์มือถือของเขาแทบไม่เคยห่างกาย ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ และเริ่มมีอาการหมดไฟในการทำงานหรือ burnout คุณมานะรู้สึกว่าชีวิตส่วนตัวกับชีวิตการทำงานแทบไม่มีเส้นแบ่ง เขาไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และเริ่มมีปัญหากับครอบครัว เพราะเอาแต่ก้มหน้าอยู่กับจอโทรศัพท์อยู่เสมอ เขารู้สึกทุกข์และอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร วันหนึ่งเพื่อนร่วมงานแนะนำให้เขาลองฝึกสมาธิเจริญสติ คุณมานะเริ่มศึกษาหลักสัมมาสติและสัมมาวายามะ เขาเรียนรู้ว่าการมีสติคือการรู้ตัวทั่วพร้อมในทุกขณะ และความเพียรชอบคือการพยายามละสิ่งที่ไม่ดี และทำสิ่งที่ดี คุณมานะเริ่มต้นด้วยการกำหนดเวลาปลอดดิจิทัล ในช่วงเย็นหลังเลิกงาน โดยเขาจะปิดการแจ้งเตือนอีเมลและไลน์ส่วนตัวทันทีที่กลับถึงบ้าน และไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกจนกระทั่งถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ในช่วงสุดสัปดาห์ เขาจะปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต และหันมาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่ ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกัน เขายังเข้าร่วมกลุ่มฝึกสติภาวนาออนไลน์ เพื่อเรียนรู้การฝึกสมาธิเบื้องต้น การฝึกสัมมาสมาธิช่วยให้จิตใจของเขาค่อยๆ สงบลง
เขามีสติรู้ตัวมากขึ้นเมื่อต้องใช้เทคโนโลยี รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดพัก เมื่อไหร่ควรปล่อยวาง และเมื่อใดควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริง เขายังใช้สัมมาสังกัปปะในการพิจารณาว่าความต้องการที่จะตอบข้อความในทันทีนั้น เป็นความจำเป็นจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงความทะยานอยากที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมานะได้ค้นพบความสงบภายใน จากการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว และได้เรียนรู้ที่จะเป็นนายของเทคโนโลยี ไม่ใช่ทาสของมันอีกต่อไป และเรื่องราวสุดท้ายคือคุณป้าสมศรี ผู้สูงอายุที่ต้องรับมือกับโลกดิจิทัล ด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว เนื่องจากลูกหลานต้องทำงานและไม่ได้อยู่ใกล้ชิด ท่านจึงหันมาใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการคลายเหงาและติดตามข่าวสารต่างๆ แต่กลับกลายเป็นว่าท่านต้องเผชิญกับข่าวปลอมที่สร้างความหวาดกลัว ความคิดเห็นที่รุนแรง และข้อมูลที่ไร้สาระมากมายจนจิตใจไม่สบาย คุณป้าสมศรีเริ่มรู้สึกวิตกกังวล และหงุดหงิดง่ายขึ้น บางครั้งก็หลงเชื่อข่าวปลอม และส่งต่อให้ผู้อื่นโดยไม่ได้ตรวจสอบ วันหนึ่ง หลานสาวกลับมาเยี่ยม และสังเกตเห็นอาการของคุณป้า
จึงแนะนำให้คุณป้าได้เรียนรู้เรื่องหลักเมตตาและสัมมาทิฏฐิ หลานสาวอธิบายว่าโลกออนไลน์นั้นเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลาย และมีทั้งด้านที่เป็นประโยชน์ และด้านที่อาจก่อให้เกิดโทษได้ การที่เราจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขนั้น ต้องอาศัยปัญญาและเมตตา คุณป้าสมศรีเริ่มฝึกเมตตาภาวนา โดยการแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน ปรารถนาให้ตนเองมีความสุข ปลอดภัย และพ้นจากทุกภัยทั้งปวง จากนั้นจึงแผ่เมตตาไปยังลูกหลาน เพื่อนบ้าน และแม้กระทั่งผู้คนในโลกออนไลน์ที่ไม่รู้จัก ซึ่งรวมถึงผู้ที่แสดงความคิดเห็นในทางลบด้วย เมื่อจิตใจของคุณป้าเต็มไปด้วยเมตตา ท่านก็เริ่มมองโลกออนไลน์ด้วยความเข้าใจมากขึ้น ท่านใช้สัมมาทิฏฐิในการพิจารณาข่าวสาร ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ แต่จะตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่ง และเลือกรับแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจเท่านั้น ท่านเข้าใจว่าผู้คนที่แสดงความเห็นรุนแรง อาจเป็นเพราะพวกเขากำลังเผชิญกับความทุกข์บางอย่างอยู่ ท่านจึงแผ่เมตตาให้พวกเขาด้วยความปรารถนาดี คุณป้าสมศรีได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับเทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด มีสติ และมีใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ทำให้ท่านรู้สึกสงบ มีความสุข และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป จากเรื่องราวเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่าหลักพุทธธรรมเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในยุคดิจิทัลได้อย่างแท้จริง การนำหลักธรรมเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เรื่องยากที่เกินกำลังของเรา ทุกสิ่งเริ่มต้นจากความตั้งใจและลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ข้อคิดและการปฏิบัติที่เราสามารถเริ่มต้นได้ทันทีคือ การกำหนดเวลาและพื้นที่ปลอดดิจิทัลในแต่ละวัน กำหนดช่วงเวลาที่เราจะงดเว้นจากการใช้โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โดยสิ้นเชิง อาจเป็นช่วงก่อนนอน ช่วงแรกของวัน หรือช่วงเวลารับประทานอาหารกับครอบครัว การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปราศจากสิ่งรบกวนทางดิจิทัล เช่น ห้องนอน หรือมุมสงบในบ้าน จะช่วยให้เราได้มีโอกาสพักผ่อนจิตใจ และเชื่อมโยงกับตนเองได้อย่างแท้จริง อีกทั้งการฝึกสมาธิเจริญสติในชีวิตประจำวันก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงเสมอไป เราสามารถฝึกสติในกิจกรรมธรรมดาได้ เช่น การเดินอย่างมีสติ การรับประทานอาหารอย่างมีสติ การทำความสะอาดบ้านอย่างมีสติ หรือแม้แต่การทำงานอย่างมีสติ เพียงแค่เราสังเกตลมหายใจเข้าออก รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย และตระหนักถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณปัจจุบันขณะ โดยไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปกับความคิดฟุ้งซ่าน หรือสิ่งเร้าจากภายนอก การฝึกเมตตาภาวนาเป็นประจำทุกวันก็ช่วยได้มาก เริ่มต้นด้วยการส่งความปรารถนาดีให้ตนเอง จากนั้นค่อยๆ แผ่ขยายไปยังคนใกล้ชิด ผู้ที่เรารัก และไปจนถึงสรรพสัตว์ทั้งปวง รวมถึงผู้ที่เราไม่ชอบ หรือผู้ที่สร้างความทุกข์ใจให้เรา การฝึกเมตตาจะช่วยลดความขัดแย้ง ความโกรธ และสร้างความรู้สึกสงบ และความเห็นอกเห็นใจให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ การทบทวนตนเอง และตั้งคำถามกับความต้องการทางดิจิทัล ก็เป็นสิ่งจำเป็น ลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังใช้อุปกรณ์นี้ด้วยวัตถุประสงค์อะไร สิ่งนี้กำลังสร้างประโยชน์หรือโทษกับจิตใจของฉัน ฉันรู้สึกอย่างไรหลังจากใช้มัน การถามคำถามเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีสติและปัญญาในการตัดสินใจเลือกใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม และท้ายที่สุด คือการเข้าใจและยอมรับหลักอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง สิ่งต่างๆ ในโลกดิจิทัลล้วนเปลี่ยนแปลงและไม่จีรัง ไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ คอมเมนต์ หรือกระแสใด ๆ ก็ตาม เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราก็จะลดความยึดติด ความกังวล และความผิดหวังลงได้
ไม่ต้องพยายามวิ่งไล่ตามความสุขที่อยู่ภายนอก หรือสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ แต่หันกลับมาค้นหาความสุขที่ยั่งยืนจากภายในจิตใจของเราเอง ธรรมะไม่ใช่การปฏิเสธเทคโนโลยี แต่เป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติและปัญญา ไม่ใช่การหลีกหนีจากโลกภายนอก แต่คือการสร้างโลกภายในที่เข้มแข็งและสงบงาม เพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยความท้าทายนี้ได้อย่างมีความสุข มีสติ และเป็นอิสระจากความเครียดและความกังวลทั้งปวง ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำหลักธรรมเหล่านี้ไปพิจารณาและปฏิบัติ เพื่อให้ธรรมะได้เปลี่ยนชีวิตของท่านให้งดงาม และเปี่ยมด้วยปัญญาอย่างแท้จริง